วันนี้นะครับช่องเปิดกรุพระพ่อยังอยู่ในซีรีส์องค์ครู และตอนนี้พิเศษมากครับ เพราะว่าเป็น EP ที่ 100 ของเรา เราจะพาทุกท่านไปชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์เสี่ยดม แบบที่ปิดทองทึบทั้งองค์นะครับ ด้วยพระชุดพิเศษสภาพเดิมจากกรุที่แทบไม่ได้มีโอกาสได้เห็นพร้อมกันหลายองค์แบบนี้ครับ ใน EP นี้เราจะอธิบายให้ชัดว่าทำไมพระสมเด็จวัดระฆังต้องเป็นพระบรรจุกรุ ถึงจะมีคราบกรุคราบรักรอยปูไต และเพราะอะไรพระปิดทองทั้งองค์ชุดนี้จึงถือเป็นระดับท็อปสุดของสมเด็จวัดระฆัง เราจะส่องให้ดูใกล้ๆให้เห็นทองเก่าที่ติดอยู่ตามผิว เส้นซุ้มคมแบบหวายผ่าซีก หูซ้ายลำไลไหลยุบ เส้นสังคติเล็กชัด ทั้งหมดนี้เพื่อให้คุณเข้าใจว่าพระสมเด็จวัดระฆังแบบปิดทองทั้งองค์แท้ๆจากกรุต้องหน้าตาแบบไหน ไปชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ รายการเปิดกรุพระพ่อครับ วันนี้เราได้มาเจอกันเนี่ยนะครับEP เนี้ยเป็น EP ที่เราครบ100 EP ละ เนี่ยที่เราเล่าเรื่องราวเล่าเรื่องพระกันมาตลอดนะครับเผลอแป๊บเดียวเนี่ยถึง100 EP แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เลยเรียกว่าเป็น EP พิเศษของช่องเปิดกรุพระพ่อที่ว่าเรา ครบ100ตอน แล้วก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรายการเปิดกรุพระพ่อกันมาเนี่ย ตั้งแต่ต้น และเราก็ได้นำเสนอเนี่ยเล่าเรื่องความรู้ความศรัทธาที่มีเกี่ยวกับพระเครื่องต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็เรียกว่าได้มาแชร์ข้อมูล ได้มารับรู้ข้อมูลไปพร้อมๆกัน นะครับ วันนี้เนี่ย100 EP ที่เราผ่านมาเนี่ยเราก็ได้นำเสนอเล่าเรื่องพระหลักต่างๆเนาะช่องเราเนี่ยจะเป็นบ้านที่เก็บพระ แล้วเราก็ได้ทำคลิปเล่าเรื่องเนี่ยนะครับ ทั้งเรื่องพระเบญจภาคีพระยอดนิยมของครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสขอขอบคุณจากใจจริงที่ได้ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับ เราก็สัญญาว่าในปีต่อไปนะครับในปีหน้าต่อไปที่จะถึงเนี่ยช่องเปิดกรุพระพ่อก็จะตั้งใจทำคลิป ให้มีความลึกขึ้น ชัดขึ้น แล้วก็นำพระองค์สวยๆเนี่ยออกมาพูดให้น่าติดตามมากๆขึ้นไปนะครับ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่ติดตามช่องเปิดกรุพระพ่อเนี่ยจงมีสุขภาพดีมีความสุขตลอดปีใหม่นี้แล้วก็ตลอดไปด้วยสำหรับรายการที่เรากำลังจะมาเล่าในวันนี้ก็ยังอยู่ในซีรีส์พระสมเด็จองค์ครูอยู่ นะครับ เราได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระองค์ที่ล้างแล้วแตกลายงา องค์ที่เป็นเนื้อขาวๆองค์ที่เป็นเนื้อมาตรฐานอย่างที่เห็นกันตามหนังสือพระ
อืม
คือเราเนี่ยได้เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมาตลอดว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเป็นพระที่บรรจุกรุ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีคาบกรุคาบลักให้เห็นเป็นการจุดพิจารณาพระแท้ แล้วก็สำหรับวันนี้ครับ เราก็จะมานำเสนอ พระชุดนี้ก็คือต่อเนื่องจาก EP ที่ผ่านๆมาคือเราได้นำเสนอเล่าเรื่องเนี่ยมาหลายแบบละวันนี้เราจะมาถึงตอนของพระสมเด็จวัดระฆังที่ลงรักปิดทองทั้งองค์
อืม อืม
อันนี้ก็จะมีความพิเศษ อยากจะให้พ่อ ได้เล่าให้ความรู้หน่อยครับ
คือก่อนที่จะถึงพระที่ ลงรักปิดทองทึบทั้งองค์เนี่ยก็อยากจะฟื้นความเข้าใจก่อน
ครับ
ว่าพระสมเด็จพระระฆังที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างเนี่ยมีหลายแบบ
ครับ
แล้วก็บรรจุกุไว้เนี่ยหลายกุที่เราเข้าใจกันผิดมาหรือว่าส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจกันผิดก็เลยทำให้ดูพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยไม่เป็นกันสักทีหนึ่ง ทั้งที่พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยได้รับความนิยมมาเกือบถึง100 ปีแล้ว
ครับ
แต่ก็ยังมีผู้สงสัย ยังไม่รู้ว่าสมเด็จวัดระฆังที่แท้เนี่ยต้องดูยังไงเนื่องจากอะไรรู้ไหมเนื่องจากว่าเรากัดกระดุมเม็ดแรกผิด คือตำราเก่าๆเนี่ยมักจะพูดว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเป็นพระที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ยท่านทำไปแจกไป
ครับ
ทำทีละองค์กดพิมพ์แจกไปแล้วก็ไม่ใช่เป็นพระที่บรรจุกุทุกองค์ก็จะไม่ได้ลงรักไม่ได้ปิดทองหรือปิดทองก็ปิดทองทีหลังก็ว่ากันไปตามนั้น
ครับ
คราวนี้พอเราเห็นพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยที่ดูแล้วมันก็ตรงตามตำราทุกอย่างเนื้อหามวลสารก็ตรงทุกอย่าง แต่ทำไมถึงได้มีคราบรัก มีคราบกุอยู่เงี้ย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงบางท่านก็เลยแถไปว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่เอาไปฝากกุบางขุนพรหมไว้ นะก็เรียกว่าเป็นพระสองคองบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ก็เลยไปกันใหญ่คราวนี้ก็เลยทำให้คนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถที่จะมา ศึกษาหาความจริงเพราะว่าศึกษาไปสักพักหนึ่งก็ถึงทางตันปรากฏว่าพระที่อธิบายเนี่ยกับพระที่เห็นองค์จริงเนี่ยมันไม่ตรงตามคำที่อธิบาย
ครับ
ซึ่งโดยในหนังสือต่างๆก็ตามพระที่เอามาแสดงเป็นรูปในหนังสือเนี่ย เป็นพระแท้ มีคราบรักคราบกุทั้งสิ้น แต่ก็อธิบายว่าเป็นพระที่ไม่ได้บรรจุกุเป็นพระทำไปแจกไป
อืม
ว่ากันไปเลย
ครับ
ก็ถึงทุกวันนี้ ก็ทำให้ไม่มีใครที่จะดูพระสมเด็จวัดระฆังได้ขาดจริงๆแต่ช่องเปิดกรุพระพ่อเนี่ยเรามี
อืม
พระที่เป็นตัวอย่างจำนวนมาก
ครับ
เราถึงได้มาจัด เรียบเรียงว่าพระสมเด็จวัดระฆังที่แท้เนี่ย เป็นพระอย่างไรนะก็คือเริ่มต้นจากว่า เป็นพระที่บรรจุกุ สมเด็จโตไม่ได้กดพิมพ์ทีละองค์คนที่พิมพ์เนี่ย น่าจะเป็นช่างสิบหมู่ แล้วก็ทำให้เอาผงของสมเด็จไปกดแล้วก็สมเด็จโตก็อธิษฐานจิต
ครับ
แล้วก็ บรรจุกุเนื่องในวาระสำคัญต่างๆเช่นวันสถาปนาพระเจ้าแผ่นดินหรือวันเกิดวันแซยิดแบบนี้ก็ทำบรรจุกุไว้นะ คราวนี้เราก็จะมาพูดว่า วันนี้เรามาพูดถึงพระสมเด็จวัดระฆังที่ลงรักปิดทองทึบ คือชุดนี้นะ
คือชุดนี้
ก็จะให้ดูว่าพระชุดนี้เดิมเนี่ย เป็นอย่างนี้เป็นชุดที่ ลงรักบรรจุกุจะมีสีมีคราบรักทั้งองค์แบบนี้ นะ
นะครับอันนี้เราก็เล่าไปแล้วใน EP ที่แล้วนะครับเดี๋ยวไปใครยังไม่ได้ดูไปย้อนดูได้
เราไปแล้ว คราวนี้ ก็ไปล้าง พระที่ในตำรา
ต่อไปล้างก็จะเกิดเป็นอย่างนี้
พระทั้งก็เป็นอย่างนี้นะ
ก็จะเป็นที่เราเห็นกันบ่อยๆในหนังสือในตำราจะลักษณะนี้
นั่นคืออย่างนี้ที่เราเห็นแต่พระที่ลงรักปิดทองทึบเนี่ยนับว่าเป็นพระชุดพิเศษที่สมเด็จโตท่านสร้างขึ้น
ครับ
เพื่อบรรจุกุแต่เป็นพิเศษ
นะครับ
ที่สุดเพราะทองเนี่ยเป็นสิ่งล้ำค่า
คืออย่างในหนังสือนะครับเนี่ยองค์เนี้ยก็เป็นองค์ที่ปิดทองเหมือนกัน
เอาปิดทองมี
แต่ว่าเขาก็ไปล้างบางส่วนนะ เราให้ดูว่าเนี่ยองค์ดาราเนี่ยก็มีองค์ที่ลักษณะแบบนี้เช่นกัน นะครับแต่ว่าเนี่ยที่สภาพ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้
ที่เราเอาพระพิมพ์นี้มาคือพิมพ์ใหญ่พิมพ์องค์เสี่ยดมเนี่ย
ครับ
ที่เป็นพิมพ์มาตรฐานที่สุดแล้วเป็นพิมพ์ที่สวยที่สุดมาให้ชม เราก็เอามาตั้งแต่ต้นว่าพระที่ออกจากกุมา ไม่ได้ล้างเนี่ยจะเป็นสภาพแบบนี้ โดยเป็นพระพิมพ์เดียวกันนะถ้าล้างจะเป็นสภาพอย่างโน้นที่เราเล่นหากันทุกวันเป็นอย่างนั้น นะ
นี่นะครับ ที่เราเห็นกันบ่อยๆจะเป็นงี้ก็คือพระที่ล้าง
แต่เป็นพระชุดพิเศษ คือแบบที่ปิดทองทึบทั้งองค์นี่เป็นชุดพิเศษที่สุด ซึ่งเราจะเอามาส่องให้ชมกันในวันนี้
อย่างนี้เรียกว่าท็อปสุดละ
นะ ท็อปสุดเป็นชุดพิเศษสุด
เป็นชุดที่ท่านปิดทองเอาไว้
ก็เท่ากับว่า พิเศษสุดของพระสมเด็จวัดระฆังก็ว่าได้นี่อย่างนี้อีกองค์นี่ในพระองค์ดาราก็เป็นพระแบบนี้ นะปิดทอง
องค์นี้ก็ปิดทองเช่นกัน
ใช่
นะนี่นะครับคือบางท่านเนี่ยไม่เข้าใจว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเป็นพระ ที่บรรจุกรุเพราะฉะนั้นจะต้องมีคราบลักษณ์เนี่ยองค์ดาราองค์เนี่ยก็มีให้เห็นชัดเจนอยู่
คือปิดทองก็บางองค์ก็ปิดทองทึบ บางองค์ก็ปิดทองเฉพาะด้านหน้า
นี่นะพอมาส่องใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่า โหทองนี่แบบเก่าจริง
ขั้นแรกเนี่ยเราดูพิมพ์ก่อนถ้าพิมพ์เนี้ยเป็นเราเอาพิมพ์พระองค์ที่เป็น ที่สวยที่สุดคือองค์เสี่ยดม
ครับ
หรือพิมพ์ใหญ่ ที่ใต้ตักท่านมีเส้นใต้ฐานนะตรงนี้แล้วก็ลักษณะของพระพิมพ์นี้เราก็พูดไปหลายครั้งแล้วที่ว่า เส้นซุ้ม นะเส้นซุ้มเหมือนหวายผ่าซีก มีความสมบูรณ์ มีความคมชัดเส้นใหญ่ ทั้งองค์เท่าๆกันหมายถึง
เส้นซุ้มก็คือเส้นนี้
ทั้งเส้นเนี่ย เส้นซุ้ม แล้วก็มีพระพักตร์ของท่านเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะ
แล้วก็กลมค่อนข้างกลมเหมือนผลมะตูม
ค่อนข้างใหญ่ โอม แล้วก็มีพระเกศพระเกศนี้ไม่ยาวเท่าไหร่
จดซุ้ม
จดซุ้ม แล้วก็จะเห็นหูซ้ายของท่านเนี่ยเป็นหูรำไร
ครับ
อันนี้ปิดทองอาจจะเห็นไม่ชัด นะ ถัดลงมาก็ตรงเป็นหัวไหล่ท่านจะมีรอยเว้านิดหนึ่ง จะมีรอยบุบเข้าไปนิดหนึ่ง เป็นเอกลักษณ์ของพระพิมพ์นี้ นะ แล้วก็ จะมีเส้นสังกติขนาดเล็ก เส้นสังกตินี้เล็กชัดๆนะ
เส้นสังกติตรงนี้
แล้วก็วงแขนของท่านเนี่ยจะสวยงาม จะไม่แหลมจะเป็นมุมป้าน สมดุลกัน ทั้งขอบแขนเนี่ยนะเขาเรียกวงแขน
ครับ
อันนี้แล้วพอต่อมาก็จะมีเส้น ใต้ฐาน
นี่ก็เส้นนี้
เส้นใต้ฐานหรือบางท่านเรียกว่าเส้นฐานผ้าทิพย์ พิมพ์นี้จะติดชัดที่สุด
ครับ
นะ ต่อมาข้างล่างก็โอเคก็เหมือนกับพระพิมพ์อื่นไม่ได้มีพิเศษอะไร แต่โดยสรุปแล้วพระพิมพ์นี้จะเป็นพระที่คมชัด
ด้านหลังก็ปิดทองเอาไว้
ด้านหลังก็ถ้าเรา จะเห็นรอยปูไต่เห็นไหมมีรอยปูไต่
นี่ครับรอยปูไต่นี่สังเกตจะต้องมีในพระสมเด็จวัดระฆังแทบทุกองค์ นี่รอยปูไต่ แล้วก็รอยปูไต่เนี่ยก็จะมีคราบลักอยู่
จะมีคราบล้างที่ติดไว้
นี่นะครับมีคราบลัก แล้วองค์นี้พิเศษคือนอกจากลักแล้วเนี่ยยังปิดทองไว้อีก
ปิดทองทั้งองค์
นี่อย่างนี้เราจะเห็นคราบลัก
คือให้เราคิดหลับตาคิดว่าพระองค์นี้ ที่ทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยจะมีทองอารามทั้งองค์เหมือนเป็นชิ้นทองชิ้นหนึ่งเลย
ครับ นี่ด้วยกาลเวลาทองก็ถูกล่อนไปบางส่วน นี่อันนี้ผมส่องไปใกล้ๆ
แล้วก็มีการแต่งให้สวยงามแต่งพื้นที่ที่เป็นองค์พระกับที่เป็นที่นูนสูงเนี่ยให้เป็นสีขาวเช็ดทองออกก็เลยทำให้เห็นองค์พระเนี่ยนูนเด่น
ครับ
สวยงาม ซึ่งพระที่ปิดทองเนี่ยจะเป็นพระที่ดูง่าย ไม่มีของปลอม เพราะว่าการปิดทองแบบนี้ไม่ใช่ว่า คนสมัยหลังจะทำกันได้ แล้วก็ยิ่งพูดยิ่งมีตำราเก่าๆที่หลงทางที่บอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังนี่เป็นพระที่ทำไปแจกไป ยิ่งไม่มีการปิดทองกันเลย ของปลอมก็เลยไม่มีปิดทอง
ครับ คือคนทำปลอมนะเขาไม่เคยเห็นพระแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเราให้ชมกันไปเรื่อยๆเพราะว่าพระเนี่ยเก็บไว้เป็นชุดมีหลายองค์
ตรงนี้สวยมาก พระชุดนี้เป็นพระที่คัดแล้ว
ครับ
พระที่คัดสวยมาทุกองค์ ด้านหลังก็จะเห็นรอยปูไตรอย หนอนด้นรอยรูเข็มตามตำราทุกอย่างที่พูดถึง ด้านหน้าพิมพ์ก็ถูก พิมพ์ตรง
นี่องค์นี้หูซ้ายเนี่ยชัด
เนื้อหามวลสารใช่
เนี่ยหูชัดเนี่ยครับ เส้นสังกติก็ชัดนะองค์นี้ คือแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ขององค์นั้นๆ
คือที่จริงแล้วพระชุดนี้เป็นพระที่สุดยอดของพระสมเด็จวัดระฆังก็ว่าได้
ครับ
คือหนึ่งเนี่ยเป็นพิมพ์ที่สวยที่สุด นะแล้วก็ดูง่ายที่สุด แล้วก็ ปิดทองทึบทั้งองค์ ซึ่งเป็นพระที่ทำยากหรือมีศักดิ์สูงกว่าพระปกติอยู่แล้ว
นี่โดยเฉพาะด้านข้างเนี่ยทองยังปิดอยู่ไม่ได้ล้าง นี่ครับ
พระชุดนี้เป็นพระที่ผ่านการคัดมาแล้วคัดสวยมาแล้ว
นะครับเดี๋ยวให้ชมกันไปหลายๆองค์ นี่องค์นี้นะพอเราเห็นพอมองงี้นะก็เหมือนกับเป็นแฉกขึ้นไปข้างบน แต่ความจริงเนี่ยไม่ได้เป็นที่พิมพ์นะครับเป็นเฉพาะองค์นี้ เป็นรอยที่ทองล่อนออกมาแล้วก็เป็นรูปร่างพอดี
เป็น
ก็มีความพิเศษนะพระแต่ละองค์เนี่ยไม่เหมือนกัน ซึ่งถ้าใครสนใจพระเนี่ยนะครับก็ เราเนี่ยก็เป็นบ้านที่เก็บพระแล้วก็นำมาเปิดแบ่งปันให้เช่าบูชานะครับก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่เราได้ขึ้นไว้ แล้วก็รายการเปิดกรุพระพ่อเนี่ย ก็จะมี EP ใหม่เนี่ยทุกๆวันศุกร์ตอน 1 ทุ่มนะครับตามทางช่อง YouTube แห่งนี้ใครที่เพิ่งเปิดมาเจอเนี่ยก็กดติดตามไว้เพื่อที่เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้มาชม นะครับแล้วก็ทุกๆวันพุธเนี่ยเราก็จะมีช่วงที่ไลฟ์สดนะไลฟ์สดเนี่ยก็จะ เป็นช่วงเวลาที่พ่อเนี่ยได้นำพระออกมา มาส่องร่วมกัน แล้วก็พูดคุยกันได้สดๆเลย นะครับก็จำไว้นะครับทุกๆวันพุธ1 ทุ่มมีไลฟ์สดนะแล้วก็วันศุกร์1 ทุ่มจะเป็น EP ใหม่ นะครับพระชุดนี้เนี่ยพอมาส่องทีละองค์ทีละองค์เนี่ย จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป แต่ละองค์เนี่ยไม่เหมือนกันเลย นะครับ แล้วก็ในหนังสือเนี่ย องค์ดาราบางองค์ก็จะมีลักษณะที่ปิดทองเช่นกัน
นี่ก็มีการแต่งเหมือนกันใช่ไหมแต่งขอบแต่งเหมือนกัน
นี่ก็แต่ง
นะแต่งฟอร์มเดียวกัน ก็แต่งแบบนี้แต่งเหมือนกัน
ครับ คือในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยใครได้พระสมเด็จแบบนี้ไปก็จะไปล้างเพราะว่านิยมกันว่าอย่างเงี้ยสวย นะครับเนี่ยอย่างองค์เนี้ยก็ผ่านการล้างการแต่ง
เหมือนกับว่าถ้าพูดถึงพระกริ่งเนี่ยพระกริ่งวัดสุทัศน์นะพระกริ่งเดิมๆก็ราคาหนึ่ง แล้วก็มีการแต่งให้สวยขึ้น <coughs> พระที่แต่งพระกริ่งที่แต่งเนี่ยจะมีราคาสูงกว่าพระที่ไม่แต่ง
ครับ
เพราะว่าต้องใช้ฝีมือในการแต่งเพิ่มด้วย นะเป็นฝีมือการแต่งของคนนั้นคนนี้ เช่นเดียวกันกับพระที่ปิดทองชุดนี้ มีการแต่งที่ขอบมีการล้างทองหรือเช็ดทองที่
ครับ
อยู่ในที่สูงให้เห็นพระแต่ละองค์นูนเด่นสวยงาม
ครับแบบนี้
นี่ก็สวยนะแต่ฝีมือการแต่งก็ พระพิมพ์นี้สวยกว่า พระของเรานี้สวยกว่า
แบบนี้ อันนี้คือเก็บไว้แบบสมบูรณ์ นะครับแล้วก็ถ้าใครที่ศึกษาพระนะชอบในเรื่องของพระเครื่อง ประวัติความเป็นมาต่างๆเนี่ยเปิดมาเจอช่องเปิดกรุพระพ่อเนี่ยท่านได้มาเจอพระแท้อยู่ตรงหน้าแล้ว นะครับอันนี้เราก็เป็นช่องที่พ่อได้เก็บรักษาพระชุดนี้ไว้เราก็ พระอยู่กับเราเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องมาเผยแพร่ให้ คนทั่วไปได้เห็นพระกันนะครับแล้วก็ในยุคนี้เราเป็นยุคที่เรามีโซเชียลมีเดีย ก็สามารถทำให้ ใครเนี่ยได้เห็นพระแท้กันมากขึ้นเพราะว่าคนที่เก็บพระไว้ แบบบ้านเราเนี่ยก็ยังมีอยู่อีกนะครับก็เป็นโอกาสที่สามารถ ทำให้ผู้ที่เก็บรักษาพระไว้เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยได้ออกมา แสดงพระให้ชมนะโดยไม่ต้องผ่านคนกลาง นะครับสำหรับช่องเปิดกรุพระพ่อ เราก็เป็นช่องที่เราได้นำเสนอเล่าเรื่องพระแบบเนี้ยเป็นประจำแล้วแล้วก็ทุกๆ EP นะครับเราก็จะออกตอนใหม่ตอน วันศุกร์ 1 ทุ่มนะครับ สำหรับวันนี้เราได้นำเสนอพระชุดนี้ส่วนถ้าใคร เข้ามาแล้วผมอาจจะเร็วไปหน่อยอาจจะไม่ทันอย่างนี้นะครับ
อืม
ก็สามารถติดต่อเข้ามานะแอดไลน์ ID เพิ่มเพื่อน ผมก็จะส่งรูปภาพพระ ที่ถ่ายไว้เนี่ยหน้าหลังจากพระองค์จริงเนี่ยให้ชมกันได้อย่างแบบเต็มที่เลย นะครับ
ก็ขอสรุปอีกนิดก็คือว่าอย่างพระพิมพ์เนี้ยเราพูดถึงพิมพ์เนี้ยเราเอาพระ พิมพ์เสี่ยดมเนี่ยนะคือนี่พระองค์นี้ธรรมดาเนี่ยมันอยู่ในซีรีส์พระเงินล้าน
ครับ
นะเป็นพระพิมพ์เดียวกัน
ครับ
พิมพ์เดียวกับพระของเราแต่ของเราเพิ่มที่ปิดทองมาด้วย ปิดทองก็สูงกว่าพระเงินล้านไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งพระองค์นี้เป็นถือว่าเป็นสุดยอดของพระสมเด็จวัดระฆัง เลยก็ว่าได้
ครับ
ไม่มีจะเหนือกว่านี้อีกแล้วเพราะพิมพ์ที่สวยที่สุดแล้วก็ปิดทองทึบก็จบละ
ครับ
ไม่รู้จะสวยกว่านี้ได้ไม่รู้ว่าพระจะมีค่ามากกว่านี้ได้ยังไง
เรียกว่าสุดยอดละสุดยอดของยอดสุดละ
อืมอืม
นะครับแล้วก็ทั่วๆไปเนี่ยไม่ได้เห็นแบบนี้กันได้ง่ายๆนะครับตามที่เราได้เล่าไปแล้วคือพระเนี่ยไม่ได้อยู่ทั่วไปพระอยู่กับคนที่เก็บรักษาไว้
อืม อืมราคาที่เราแบ่งปันเราก็ ธรรมดาแล้วพระสมเด็จวัดระฆังตอนนี้นะเราออกให้บูชา องค์ละ20,000 คือพระทั่วไปแต่พระชุดนี้เราเป็น30,000
ครับ ครับ
ชุดละองค์ละ30,000
ครับผม ช่องเปิดกรุพระพ่อเปิดแบ่งปันพระที่พ่อเก็บรักษาไว้ให้เช่าบูชาในราคาเอื้อมถึงเราจัดทำเป็นโบชัวไว้ครับถ้าสนใจแอดไลน์ ID มาขอรายละเอียดได้ ผมจะถ่ายรูปจากพระองค์จริงให้เลือกชมครับมีพระยอดนิยมต่างๆทั้งหลวงพ่อทวดหลวงพ่อเงินพระของขวัญพระกริ่งปวเรศพระเบญจภาคีต่างๆพระหลวงพ่อแดงหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ทิมหลวงปู่โต๊ะ พระที่หายากๆจากที่อื่นครับบ้านเราเนี่ยเก็บรักษาเอาไว้เยอะเลยครับ แอดไลน์เป็นเพื่อนกันไว้และขอบคุณที่ติดตามช่องเปิดกรุพระพ่อครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่องเปิดกรุพระพ่อนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน EP ต่อๆไปแล้วก็ขอเกริ่นนำสักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่เราครบ100 EP เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะพักตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว EP ที่101เนี่ยค่อยว่ากันเดือนมกราปีหน้าเลย แต่ว่าหลังจาก EP นี้แล้วเนี่ย EP ที่กำลังจะออกในอาทิตย์ถัดๆไปเนี่ยเราจะเป็นตอนพิเศษ ที่จะสรุปปีจะรวบรวมพระ ยอดนิยมต่างๆของช่องเปิดกรุพระพ่อมีทั้งแบบพระที่ พระดีในราคาย่อมเยานะครับแล้วก็พระที่สุดๆสุดยอดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในอาทิตย์ต่อๆไปครับสวัสดีครับ